โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ค่อยๆ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตุ๊กแกร้องเจ็ดครั้ง ผมกับป้าต๋อยกำลังจะเปิดกล้อง อยู่ที่ต้นตะเคียนจอมปลวกข้างศาลปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชม อ่ะ ป้าต๋อยสวัสดี FC ครับ สวัสดี สวัสดี FC ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่ต้นตะเคียนนะครับ จอมปลวก ต้นตะเคียนจอมปลวกข้างศาลปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับ ผมมาขอโชคขอลาภเพื่อหาแนวทาง เฮ้ย
เฮ้ย เอา
เสียงมันกิ่งไม้หักครับ
แม่น เพิ่นแม่ตะเคียนเพิ่นมาที่แล้ว
งวดที่แล้วยายต๋อย
หลานสิมา
งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ผมมาลูบแป้งนะครับ ที่มากับป้าต๋อย ลูบแป้งเห็นเลข น่าจะเป็น 793 หรือ หรืออะไรประมาณนี้แหละ แต่ FC บางท่านนะครับ เห็นมีอยู่ 3-4 คนที่เม้นเข้ามาเห็นเป็น 6336 ผมก็บอกว่า 9 กับ 3 นะครับ มีเกียรติ 93 แต่ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน น้องเจ๊ต่อย งวดนี้นะครับ ก็เป็นงวดของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2500
จุดเทียนก่อน
เดี๋ยวให้ป้าต่อย วันนี้ผมเตรียมสปอตไลท์เตรียมไฟมาหลายดวงนะครับ เพราะว่ามันมืด อากาศก็เย็นนะครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาว
ช่วงนี้ยามคืนมันเย็น
อากาศเย็นนะครับ วันนี้นะครับ ที่มาขอโชคขอลาภวันนี้ ผมว่าต้นตะเคียนต้นนี้น่าจะเป็นต้นตะเคียนที่คู่กันกับต้นตะเคียน
เฮ้ย
ที่อยู่
แต่ว่ามีลม
ด้านทิศใต้ทิศเหนือหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะเจ๊ต่อย
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันไปตรงกับความฝันที่ผมฝันเห็นนะครับ เห็นต้น เห็น
มาวินเห็น
เออ
ผู้หญิงสามคน
เห็น ผู้หญิงสามคนนะครับ ที่ในความฝันผม แล้วก็มีต้นตะเคียนที่ขึ้นจากน้ำมีสองต้น แล้วก็มีต้นเนี่ยครับ ต้นที่สามต้นอีกต้นอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งต้นนี้พวกผมก็น่าจะเห็นนานแล้วแหละ แต่
บ่รู้ว่าเป็นต้นตะเคียน
ไม่รู้ว่าเป็นต้นตะเคียน
เอามาวินว่าแปลกบ่
นะครับ
อยู่ๆ ก็มีต้นตะเคียนสามบ่อนสามหม่องเนาะ
แม่น
สามต้น แล้วก็จู่ๆ ก็มาพ้อต้นตะเคียนต้นนี้ โอ้ย ขนคิงลุก
ใช่
แต่กี้แต่ก่อนมาถ่ายปู่พญาเต่า ก็เหลียวเห็นกกไม้ใหญ่อยู่
ก็ไม่คิดว่าเป็นต้นตะเคียนเนาะ
แม่น บ่ได้ว่าเป็นต้นตะเคียน
ครับ หลังจากที่โครงการเขามาขุดลอกแล้วก็แมคโครนะครับ ไปขุดพ้อต้นตะเคียน เอาขึ้นจากน้ำ ขึ้นจากตมขึ้นมา มาไว้บนฝั่ง ผมถึงได้ไปฝันนะครับ ไปฝันแล้วก็ถึงได้รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ
แต่ว่าที่แน่ๆ
ที่เคยเห็นวิญญาณบ่อยๆ เนาะเจ๊ต่อย
แม่น เออ ที่นั่งอยู่เทิงโพนนี่แหละ
สาธุแม่
เออ สาธุ ลูกหลานบ่ได้ลบหลู่เด้อ เจ้าแม่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาเดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวกันก่อน
แต่ว่ามีเอฟซีเม้นมาว่า ถ้าขอโชคขอลาภกับต้นตะเคียนต้องฟ้าวเบิ่งเลขธูป เพราะว่าถ้าเลขธูปไหม้ต้องฟ้าวส่องให้เบิ่ง บ่ซั้นเพิ่นสิทำลาย มีหน้าล่ะ เห็นบ่ ต้นตะเคียนต้นนั้นที่นำของเซ่นไหว้ ไปส่องทีหลังหมู่นั่น ตอนแรกเห็นเลขธูปอยู่ บัดพอกล้องไปส่อง
บ่เห็นล่ะ
แล้วบ่เห็น มันแตก
ธูปแตกละเอียดเลย แตกละเอียดเลยนะครับ
แต่ว่าป้าต้อยก็จำได้อยู่ว่าเห็นตัวเลข
วันนั้นอะ วันที่มาเซ่นไหว้ตอนกลางวันที่มากับน้องน้ำด้วยนะครับ
แม่นค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย ผมนึกว่าอะไรโดด
สาธุนะไว้
ลงมาใส่ผม
โดดมา
นะครับ เป็นกิ่งไม้หล่นลงมาครับ โอ้ ขนลุกเลยยายต่อยว่างั้น ฮะ มันลูกอะไรหล่นจากข้างบนนะครับ แถวนี้มีงาน
พี่วิน อย่าไปสิจังซั่น
แถวนี้มีงานทุกวันเลยนะครับ
แม่น
มีงานเกือบทุกวันเลย เพราะว่างานบุญอัฐา
เพราะว่าย่านไฟมันไปนี่
นะครับ งานบุญบวชเพิ่นนะครับ อ่ะ มาเตรียมบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนไปนำกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าแม่ตะเคียนสามนาง มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าแม่ตะเคียนผู้งดงาม เจ้าแม่ตะเคียนผู้ถือศีลภาวนา มีตบะที่แกร่งกล้า มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาขอเพิ่งบุญบารมี เพื่อหาแนวทางขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปให้เอฟซีทางบ้านที่กำลังรอชมรอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมี เอฟซีก็คือท่านผู้ชมหรือพี่น้องไทบ้าน พี่น้องทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมคลิปนี้ที่มาถ่ายทำกับเจ้าแม่ตะเคียน เพื่อมาขอโชคขอลาภเลขเด็ด ของงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 ขอให้ได้เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ เด้อเจ้าแม่เอ้ย ของงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 นี้ ให้ปังๆ ให้ดังเปรี้ยงป้างไปเลยเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย สาธุ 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 ฮะ
ได้ยินเสียงกิ่งไม้หล่นเนาะค่ะ ทางนั้น
มันเสียงกิ่งไม้หล่นอยู่เรื่อยเลยนะครับ
แม่นค่ะ
สาธุ
แล้วก็เสียงนี้
เดี๋ยวจะพูดธูปขึ้นไปปักข้างบน แต่ก่อนจะกลับนะครับ พวกผมก็จะดับธูปดับเทียนก่อนนะครับ เพราะว่าใบไม้แห้งเยอะ กลัวไฟไหม้ป่านะครับ สาธุ ช่วงที่ทำพิธีนี้ก็ต้องเอาธูปไปปักบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่ โชคให้ลาภลูกหลานปังๆ ฝากไปตอนเอฟซีผู้กำลังตกระกำลำบากในปัญหาหนี้สินเงินทอง สาธุ เดี๋ยวเราลูบแป้งบ่ใช่ต่อยมา น้ำส่งให้ท่านก่อนนะครับ ได้ยินเสียง
เสียงกิ่งไม้
กิ่งไม้หล่นใส่หลังคาปู่พญาเต่านะครับ อยู่ด้านโน้น
แต่ว่าเว้าบ่ทันได้ขาดคำ ได้ยินเลขธูปไหม เลขธูปไหม ฟ้าวเบิ่งเด้อ
ท่านผู้ชมขานเบิ่งว่าเลขธูปตัวใด
เอาเนี่ย เอาไฟมันก็ได้
เลขธูปนะครับ 547 แต่เลข 5 คล้ายๆ เลข 6 นะครับ
6 6 หรือ 5
547 หรือ 647 นะครับ
นี่ อุ้ย อันนี้เอาขึ้นไปบางที 547 หรือ 647 เนาะค่ะ เดี๋ยวจังสิส่องให้เบิ่ง
เดี๋ยวเอาแป้ง
แต่ว่าเห็นแล้วเนาะ
แป้งในกระเป๋าอันบ่
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ แล้วก็ฟ้าวส่องเลขธูปเนาะ
แต่ผมว่าเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่าง เพราะว่าตรงนั้นไม่มีที่วาง เราไปเอาแป้งไปลูบเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาธูปนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ
เดี๋ยว
เซียมซีไม่ต้องเขย่านะครับ เอาเฉพาะเลขธูปแล้วก็ลูบแป้งนะครับ
เลขธูปไหม้เบิดแล้วนะคะท่านผู้ชม 547 หรือว่า 647
เดี๋ยวค่อยพา
ให้เบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าหยังติ
ย่านธูปแตกกันบ่
ก็คือแม่น ย่านธูปแตก เอฟซีเพิ่นว่าถ้ามาขอโชคขอลาภกับต้นตะเคียน ถ้าจุดเลขธูปถ้าไหม้เบิดแล้วให้รีบเบิ่งนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นรีบแจ้งนะ ก็คือทางขึ้นก็ขึ้นยากลำบาก มันเป็นโพนสูง ต้องใส่พระลูบแป้งตรงนี้ให้หลัง
อ่ะ ลูบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเอากล้องมาดู
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
ระวัง
ท่านผู้ชม
ระวังกิ่งไม้หัก ระวังกิ่งไม้หัก
นี่บ่ค่อยมีลมเด้อค่ะ บางครั้งก็ได้ยินทางเสียงปู่พญาเต่านะคะเนาะ
สาธุ
กิ่งไม้หล่นใส่หลังคา
ไป เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมเอากล้องไปดูใกล้ๆนะครับ หลังจากผมลูบแป้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูเลขธูปก่อนนะครับ กลัวเลขธูปแตก สาธุ
ค่ะ เดี๋ยวเอากล้องมาส่องเบิ่งเลขจ้ะ ไปค่ะ
นะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะเข้ามาที่ต้นตะเคียนจอมปลวกนี้นะครับ ผมก็นะครับ ได้เดินไปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะครับ ไปจุดธูปบอกกล่าวท่านแล้วนะครับ
แม่น
เพื่อขออนุญาตเข้ามาด้านใน มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนจอมปลวกอยู่ตรงนี้นะครับ
เฮ้ย เอาท่านผู้ชม
เสียงกิ่งไม้ครับ กิ่งไม้หล่นที่หลังคาปู่พญาเต่านะครับ
เด้อ ปู่พญาเต่า
ใช้เลขธูปตัวใดก็ยายต่อย
เลขธูป เดี๋ยว
นี่เบิ่งนำนี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ FC
นี่นะคะ เลขธูป
เห็นไหมครับ นี่
547 หรือว่า 647
แต่เลข 5 คล้ายๆ เลข 6 นะครับ นี่ครับ มันมีขีดรอยตรงนี้ 547 หรือ 647 นะครับ เลขธูปต้นตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนจอมปลวกข้างศาลปู่พญาเต่านะครับ
547 647 เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอให้โชคดี
กิ่งไม้ก็หล่นนะครับ เดี๋ยวไป
ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
เลขธูปมาขอกับเจ้าแม่ตะเคียน ปังๆ ด้วยเจ้าแม่ตะเคียน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอพึ่งบุญบารมีเจ้าแม่นี่ล่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับต้นตะเคียน ต้นตะเคียนใหญ่ ต้นตะเคียนใหญ่อยู่โพนข้างศาลปู่พญาเต่านะคะ ว่าต้นนี้ เฮ้ย กิ่งไม้ ท่านผู้ชม ง่าไม้ก็ได้หล่นลงมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมไปส่องนะครับ เลขที่ลูบแป้งเมื่อกี้ก่อนเด้อเจ๊ต่อย เดี๋ยวส่องก่อน ส่องได้ทีละคนนะครับ ฮะ โอ้ย ระวังตัวหัวแหละ ย่านง่าไม้หักใส่หัวนะครับ
กิ่งไม้เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภ
ครับ
เจ้าแม่ตะเคียน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบารมี
จะส่องให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนมั่ง
เจ้าแม่ก็เปิดโชคเปิดดวงให้กับเอฟซีทางบ้าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
นี่นะครับท่านผู้ชม ที่ผมลูบแป้งไว้นะครับ เลขขึ้นเป็น เห็นเป็น 9 นะครับ นี่ครับ มี แล้วตัวข้างบนนะครับ ข้างบนเป็นเลข 8 หรือเปล่า มี 9 มี 8 แต่มันมี 75 ด้วยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ผมเห็นจริงๆนะครับ เป็น 9 ใช่ไหมครับ เป็น 7 เป็น 5 และตรงนี้เป็น 0 หรือเปล่าครับ 0 9 7 5 ไอ้ตัวนี้คล้ายๆเป็นเลข 8 แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ที่เห็นชัดเจนมากก็คือ 975 แล้วก็ 0 อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับ แต่ว่าผมเห็นชัดมากเลยนะครับ ที่ 975 มี 9 มี 7 มี 5 มี 0 นะครับ เอา สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ผมส่องให้ท่านผู้ชมดูนานๆนะครับ ว่าเห็น โอ้ มือผมสะดุดนะครับ ว่าเห็นเหมือนผมไหม เจ๊ต๋อยเลขขึ้นยังชัดเลยเจ๊ต๋อย
เลขขึ้นชัด
975
เป็นตัวไหน
นี่เห็นบ่นี่ เบิ่งอยู่กล้อง นี่ 9750 หรือว่าเจ๊ต๋อยเห็นเป็นตัวไหน เห็นบ่ นี่ อยู่กล้องนี่นะ
บ่เห็น
นี่ไหม
มันมืดนะ
อ๋อ
แจ้งสว่างโพด
นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่มาดูใกล้ๆ ตรงนี้ 975 แล้วก็ 0 นะครับ หรือว่าเอฟซีท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ป้าต๋อยลองมาเบิ่งซะก่อนนะครับ
มันแจ้งจางปาง
เอานะครับ เดี๋ยวให้ป้าต๋อยเข้ามาก่อนนะครับ ไป สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถอยขึ้นลงต้องระวังแน่ครับ เพราะว่ามันค่อยอย่างนี้ ก็ไม่กล้ามาทำอะไรมากนะครับ เพราะว่าก็เกรงย้านเพิ่นอยู่นะครับ เพราะเป็นบ้านเพิ่น เฮามาเฮ็ดอิหยังโดยพลการบ่ได้เด้อครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
มันมีอะไรวิ่งครับเมื่อกี้ วิ่งข้ามๆ ไปทางนี้ครับ
ส่องให้เบิ่งหม่องลูก
อะไรวิ่งไม่รู้นะครับ เมื่อกี้วิ่งไปทางนี้
ท่านผู้ชม เอฟซีเห็นเป็นตัวใดนะคะ ตรงที่ลูบแป้ง เห็นเป็นตัวเลขก็ค่ะ ไฟส่องอย่างดี ส่องไฟมา ส่องไฟมาให้เป็นแจ้ง นี่นะคะ เอฟซี ท่านผู้ชม หม่องลูบแป้งเห็นเป็นตัว
ด้านหลังก็จะเป็นป่านะครับ
แต่ว่าป้าต้อยเห็น
เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ป้าต้อยดูเลขที่ต้นตะเคียนก่อนนะครับ ตอนนี้ป้าต้อยกำลังดูว่าเห็นเป็นตัวไหน เห็นบ่
เห็นเป็น 3 แล้วก็เป็น 5 เป็น 8
อันตัวใหญ่ๆ เนี่ยบ่แม่นเลข 9 บ่ยายต้อยน่ะ เห็นบ่อยู่ในกล้อง
เลข 8
อ๋อ
อันนี้เห็นเป็น 5 นี่ นี่ที่ป้าต้อยเห็นเป็น 8 แล้วก็เป็น 3 แล้วก็เป็น 5 ตัวนี้เป็นคือเลขอีหยังนี่
เดี๋ยวผมส่องให้ป้าต้อย ก็ให้ FC ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ผมก็ยังยืนยันตัวเดียวอยู่นะครับ ผมเห็น
ตัวใด
975 แล้วก็ 0 อยู่ข้างล่าง
มาวิทย์เห็นเป็น 9 มี 9 มี 7 มี 5
ถูกต้องครับ
มี 0 อยู่ข้างล่างเนาะ
แม่น เฮ้ย งาไม้หล่น ระวังหัว
แต่ว่าป้าต้อยเห็นมี 8 มี 3 มี 5
อ่ะ นะครับ
ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่นค่ะ สำหรับ
นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เม้นมาเนาะค่ะเนาะ ป้าต้อยถึงว่าโชคแต่ละคนดวงแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะ บุญวาสนาคนแตกต่างกัน
ก็จะประมาณนี้นะครับ
โชคให้ลาภกับเอฟซีทางบ้าน ก็สิเห็นเป็นตัวเลข
ระวังกิ่งไม้หล่น
ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
ไป
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณ
นะครับ สำหรับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนจอมปลวกข้างศาลปู่พญาเต่าวันนี้นะครับ ก็ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับ เพิ่นให้โชคแล้วนะครับ งวดที่แล้ว FC เห็นเป็น 6336 นะครับ หลายท่านหลายคนนะครับ แต่ที่ผมเห็นที่ลูบแป้งก็คือ 793 นะครับ
มาวิทย์เพิ่นเห็นเป็น 7
793 9 กับ 6 ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ 793 763 นะครับ งวดนี้เห็นเป็น 975 แล้วก็มี 0 อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับตัวเลข วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนไปแล้ว ลา FC ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สำหรับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวันนี้ก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนพร้อมด้วย FC ทางบ้านสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ขอให้โชคดี ปังๆ ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คน เบิดหนี้เบิดสิน ได้โชคได้ลาภ แตกสามโตตรงๆ เด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย งวดนี้ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลา FC ไปเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้า ว่าจะไปขอโชคลาภที่ศาลหรือเจ้าแม่ตะเคียนต้นไหน งวดนี้นะครับ วันนี้ก็กราบลา FC ไปเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ